สวัสดีครับผมหมอโยจากเพจ HoroYothin นะครับวันนี้ผมมาทำคลิปทำนายดวงชะตา 12 ราศีประจำสัปดาห์ที่ 21-27 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะครับอันนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าการดูในคลิปนี้นะครับขอให้ท่านยึดตามวันเกิดของท่านนะครับหากท่านเกิดวันที่ 14 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนให้ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าผมใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดวงชะตาให้กับทุกท่านนะครับผมก็ขอให้ยึดตามวันเกิดไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดคลิปไหนที่ผมบอกว่าให้ดูตามลัคนาเพราะว่าผมใช้หลักโหราศาสตร์ก็ขอให้ยึดตามนั้นไปนะครับแต่คลิปนี้นะครับสรุปสุดท้ายนะคลิปนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งให้ดูตามวันเกิดของท่านนะครับเพราะว่าผมใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายนะไม่ได้ใช้หลักโหราศาสตร์ในการดูนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมมาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ตำแหน่งการงานของท่านได้ Queen of Wands นะครับ ตำแหน่งการเงินได้ The Love นะ The Lover ตำแหน่งความรักท่านได้ King of Wands ตำแหน่งปัญหาที่ต้องระวังนะครับ ท่านได้10เหรียญและตำแหน่งสุดท้ายภาพสุดภาพรวมท่านได้5ดาบ นะครับใบแรกในเรื่องของการงานของท่านได้ Queen of Wands หมายความว่าในหน้าที่การงานท่านจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรเจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานนะครับที่เป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้อาวุโสมากกว่าจะให้ความช่วยเหลือท่านสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีต่อมาครับผมในเรื่องของการเงินได้ The Lover ท่านหมายความว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับท่านจะมีโอกาสนะครับได้จับงานอดิเรกได้จับงานที่ท่านรักท่านชอบนะแล้วก็อะไรงานอะไรที่ท่านรู้สึกว่าอยากจะทำมานานนะครับแต่ไม่ได้เริ่มทำสักทีท่านจะได้เริ่มทำงาน อดิเรกของท่านแล้วก็มีรายได้เข้ามาในทันทีดังนั้นเป็นช่วงที่ดีที่ท่านจะได้เริ่มต้นในเรื่องของการเงินนะครับกับงานอดิเรกที่ท่านรักท่านชอบหรือว่างานที่ท่านอยากทำมานานนะครับต่อมาในเรื่องของความรักท่านได้ King of Wands หมายความว่าในเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่แล้วนะดูแล้วในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างวุ่นวายในเรื่องงานทั้งคู่นะครับในเรื่องความรักอาจจะจืดชืดไปบ้างแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ารักจะร้างราอะไรไปนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับเรื่องของงานมากกว่าสำหรับคน โสดสำหรับคนโสดนะครับเรื่องความรักยังไม่มีวี่แววเข้ามาในช่วงนี้ดูเหมือนท่านจะเน้นไปที่เรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงานเป็นหลักนะครับผมเอาล่ะแต่ว่าในทายในอีกสถานหนึ่งนะครับทายในอีกสถานหนึ่งมี The Lover ขึ้น มาในตำแหน่งนำหน้าก็สามารถทายได้เช่นกันว่าท่านอาจจะพบรักในที่ทำงานด้วยนะครับสำหรับคนโสดนะ ต่อมาครับผมในเรื่องของเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุนะแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังดูเหมือนจะไม่มีเรื่องที่ต้องระวังนะครับจะมีเรื่องที่โชคดีมากกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับดูเหมือนเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ make money มากๆในช่วงสัปดาห์นี้ทิ้งทวน ปลายปีนะครับผมเอาละครับต่อมาครับไปสุดท้ายท่านได้5ดาว5ดาวเป็นไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ดูเหมือนว่าในภาพรวมทั้ง4ใบทั้ง4ใบนะ70 ถึง 80% นะครับค่อนข้างดีค่อนข้างออกมาดีดังนั้นหมายความว่าในภาพรวม ในความคิดของท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรมีปัญหามีอุปสรรค งานอะไรต่างๆไม่เป็นไปตามเป้าหมายทั้งที่มันก็ยังพอทำได้นะครับแล้วก็ทั้งที่มันก็บรรลุเป้าหมายไปตามที่ตั้งไว้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจที่ท่านต้องการเท่านั้นเองนะครับผมก็ขอให้สละละทิ้งความคิดตรงนี้แล้วก็มองในภาพรวมของชีวิตในช่วงสัปดาห์นี้ว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ เอาละครับผมก็ขอจบสำหรับชาวราศีพฤษภแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ